ข้าไม่เข้าใจอยู่เรื่องหนึ่ง
พี่ชินเล่าให้ข้าฟังได้
เหตุใดซื่อจือต้องซื้อมีดสั้นด้วย ท่านหวังจะเอาใจอาหญิงของข้าเหรอ
ข้าจะเอาใจนางเพื่ออะไรกัน ได้อภิเษกเข้าจวนมู่อ๋องก็บุญของนางเท่าไหร่แล้ว
อ๋อ แต่ตอนอยู่บนเรือท่านไม่พูดแบบนี้นี่
พี่ฉินพูดเองนี่ว่า ข้ายังมองคนไม่ขาดเท่าไหร่ แต่ตลอดหลายวันที่ผ่านมานี้ ข้ารู้แล้วว่า นางไม่คู่ควรกับข้าจริงๆ
<laughs> ท่านต่างหากที่ไม่คู่ควรกับนาง นี่ นี่ นั่นใคร
ขออภัยด้วยได้ยินเสียงคล้ายคนต่อสู้กันมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มี ข้ากับภรรยาข้ากำลังเข้าด้ายเข้าเข็มกันต้องขออนุญาตพระรุ้งขจีของเจ้าก่อนด้วยเหรอ
มิกล้ามิกล้าเชิญตามสบายข้าเหลืออะไรบอกข้าได้
ไปได้แล้ว
นี่
ดูได้ที่โมโนแม็กซ์สุดยอดหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง